ราคาเจ้าของแจ้งมาว่าประมาณ 8,000 กลางๆนะครับ 8,300 8,500 อะไรประมาณนี้ เล่มนี้เป็นมีดที่เจ้าของมีดจากช่องมีดและขวานนะครับเป็นคน ให้ยืมมานะครับแล้วก็ตัวมีดเองเนี่ยผลิตโดย ช่างดอมนะครับจากวิจินนะครับซึ่งก็จะเป็นการสมาร์ทสนธิระหว่างชื่อของน่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าของช่างนะครับ รวมกันก็เป็นมีดวิจินนะครับตัวนี้ก็เป็นมีด custom เพราะว่าสั่งผลิตสั่งทำเลย ซองที่ช่างเขาใช้ก็จะเป็น Kydex สีน้ำตาลนะครับออกจะแนวแบบ กากีหรือว่าสีอะไรไม่ทราบได้นะครับก็เป็นสีน้ำตาลแบบนี้อมเหลืองๆหน่อยมีการยิง rivet นะครับตาไก่ไว้ทั้งหมดเลยเพื่อให้ซองมีความแน่นกระชับขึ้นแล้วก็มีฮาร์ดแวร์เป็นสีดำนะครับส่วนตัวมีดเองก็อยู่ในฝักหุ้มประมาณเกือบจะครึ่งด้ามนะครับผม ส่วนฮาร์ดแวร์ที่มีในการใช้งานห้อยกับเข็มขัดก็จะเป็นวัสดุประเภท glass filled nylon สามารถจะเหน็บเข็มขัดนะครับร้อยเข็มขัดแล้วก็ปรับองศาของตัวอุปกรณ์สำหรับพกพาได้นะครับซองก็ไม่มีรูระบายอะไรแล้วนะครับเป็น Kydex ที่ไม่ได้หนามากเน้นน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ตัวซองจะมี ramp ด้านบนซึ่งเวลาใช้งานก็คือดันตัว ramp อย่างนี้ให้อ้าออกนะครับตัวคมมีดก็จะถูกปลดปล่อยให้เป็นอิสระแล้วก็นำออกมาเพื่อ ใช้งานได้นะครับ เดิมทีเนี่ยผมเห็นมีดเล่มนี้นะครับใน Facebook นะครับของพี่เขาก็บอกว่าเป็นมีดที่พี่เขาสั่งทำสั่งผลิตนะครับโดยพี่เขาบอกว่าเขาสั่งเหล็กมาแล้วก็ส่งเหล็กให้ช่างทำนะครับก็จะมีต้นทุนการผลิตทั้งการขึ้นรูปการประกอบรวมถึงการอบชุบอะไรต่างๆด้วยนะครับตัวนี้น่าสนใจตรงที่ว่า นอกจากจะเป็นมีด custom ที่สั่งทำแล้วสั่งผลิตแล้วเนี่ยโลหะที่ใช้จะมีด้วยกัน2ส่วนนะครับโดยส่วนที่เป็นคม สีดำๆที่เห็นนี้จะเป็น Apex Ultra นะครับ Apex แปลว่าสูงสุดอยู่เหนือสุด Ultra แปลว่าพิเศษพิเศษแล้วก็เหนือสุดอีกนะครับซึ่งก็จะเป็นโลหะของบริษัท Apex Ultra เลยนะครับ จะมีข้อน่าสนใจนะข้อเด่นอยู่คือ Apex Ultra เนี่ยเขาจะเป็น Alloy Steel ที่เห็นบอกว่าเป็น Alloy Steel ที่มี มูลค่าราคาค่อนข้างสูงนะครับเทียบเท่ากับ CPM Magna Cut นี่เกือบจะเท่ากันเลยแต่ Apex Ultra เนี่ยเขาจะเป็น โลหะที่เด่นเรื่องการทนการเสียดสีที่สูงมากนะครับมีความยืดหยุ่นแล้วก็ช่วงการทำงานนะครับทำงานได้กว้างช่วงอบชุบช่วงให้ความร้อนกว้างมากประกอบกับ Apex Ultra เองเขาจะเป็น คาร์บอนสูงนะครับเป็น Tool Steel ที่มีคาร์บอนสูงอยู่ที่ 1.25% เลยตามข้อมูลที่ผมอ่านมานะครับเขาก็จะมาเป็นการสอดไส้ตรงกลางนะครับบริเวณใบมีดซึ่งก็จะเป็นลายแบบนี้ ส่วนสันด้านบนที่เราเห็นก็จะเป็น Apex Ultra อยู่ตรงกลางนะครับสีดำเห็นไหม สอดไว้ตรงกลางนะครับ ก็จะมีการ สอดเหล็กไว้ตรงกลางนี้ ซึ่งก็จะไม่ได้แบบอยู่ตรงกลางเป๊ะๆนะ จะมีเบี้ยวๆเอียงๆบ้าง แต่อันนี้ก็จะเป็น ขั้นตอนการผลิตโดยด้านนอกที่เราเห็นนะครับ ที่เป็นเงินเงินตรงนี้ จะเป็นสแตนเลสนะครับ SUS 420J2 นะครับ ก็เป็นสแตนเลส steel เกรด ที่ออกแบบมาเพื่อผลิต อุปกรณ์อย่างเช่นสปริงแหนบอะไรพวกนี้ก็มีความยืดหยุ่นต้านทานสนิมได้ดี ผิวก็จะเป็น satin finish นะครับที่บริเวณสแตนเลส steel ด้านนอกด้านสนิมส่วน ตรงบริเวณคมสีดำตรงนี้ก็จะไม่ได้ทำสีอะไรก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ คมเขาก็จะเป็นคมที่แข็งกว่า ส่วนด้านนอกที่เป็นสีเงินก็จะเป็น ส่วนที่ต้านสนิมแล้วก็มีความยืดหยุ่น งานของช่างคนนี้ก็จะใช้วิธีคือเป็นงานร้อนนะครับ ก็คือนำเหล็กมา ตีรีดนะครับให้เรียบแล้วก็แบนแล้วยืดออก ซึ่งทรงของใบก็จะเป็นทรง taper คือด้านโคนจะใหญ่แล้ว รีดแบนเรียวไปที่ปลายนะครับ คมก็จะเป็นคมที่เฉียบแล้วก็บางมาก ซึ่งมีดเล่มนี้ก็จะเป็นลักษณะคือ drop point นะครับ ยาวแล้ว drop ลง ส่วนใบเป็น high flat grind หรือว่า full flat grind นะครับ แบนบางเรียบ คมก็น่าจะเฉียบมากอยู่ ตัวของ Apex Ultra เนี่ยจะมี carbide นะครับ ชั้นอยู่ที่แทรกอยู่บริเวณผิวเนี่ยละเอียดมากนะครับ เล็กมาก แล้วก็มี inclusion inclusion ภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนภาษาไทยเขาเรียกว่ามลทิน ก็คือมีความปนเปื้อนของอย่างอื่นเนี่ยต่ำน้อยนะครับทำให้ความบริสุทธิ์และความแน่นของผลึกโลหะที่อยู่บริเวณผิวเนี่ยจะเรียกผลึกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่เอาเป็นว่าเนื้อโลหะมันแน่นเนียนทำให้ทนการเสียดสี แล้วก็มีความแกร่งนะครับในเนื้อด้วยนะครับผม ส่วนของด้ามจะเป็นแบบ hidden tang มั้งคือมีแกนหรือว่าเป็น half tang นะครับยื่นเข้ามาในด้าม แล้วก็ใช้หมุดสแตนเลสยึด ซึ่งหมุดนี้ก็จะนูนขึ้นมานิดนึงนะครับ ผมไม่ทราบว่าทำไมเขาไม่ขัดให้แบนเรียบไปเลย อาจจะเป็นที่ดีไซน์นะครับสองฝั่งก็จะยื่นออกมาแบบนี้ กาดจะเป็นกาดโลหะทำสีดำมานะครับ ยื่นออกมาแล้วก็จะมีการทำ accent เป็นสีทองทองด้วย ซึ่งก็จะช่วยป้องกันนิ้วถลำไปข้างหน้า แล้วก็จะมีบอก Vijin นะครับ เป็นยี่ห้อหรือเป็นแบรนด์ของช่างที่ผู้ผลิต มีดเล่มนี้ขึ้นมานะครับ ส่วนด้ามเนี่ยตัวนี้จะเป็นวัสดุที่เรียก กันทั่วไปว่า Bakelite นะครับ B A K E L I T E Bakelite นะครับ ซึ่ง Bakelite ก็เป็นวัสดุสังเคราะห์ชนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ ดูเหมือนไมคาต้าสำหรับผมนะ แต่ว่าเขาบอกว่าเป็น Bakelite ครับ เท่าที่ทราบคือ Bakelite เนี่ยจะถูกนำไปผลิตพวก อุปกรณ์ที่ต้านทานไฟฟ้านะครับ ต้านทานความร้อนในแผงวงจร หรือว่าในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ รวมถึงใช้ ประกอบกับ ทำผลิตแมกกาซีนปืนแล้วก็ด้ามปืน อย่างเช่น AK นะครับ AKM AKS 74U อะไรพวกนี้ ที่สีส้มๆน้ำตาลน้ำตาลที่ไม่ใช่ไม้นะเคยเห็นกันไหมครับ อันนั้นก็จะเป็น Bakelite เหมือนกัน คือมีความทนยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็มีความ น้ำหนักเบานะครับพกพาก็ไม่เป็นภาระมาก ซึ่งด้ามนี้ก็จะมีการทำเป็น contour นะครับ ด้านโค้งทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ด้านท้ายตรงนี้ก็จะเว้าลงมา ซึ่งออกแบบด้ามมาดูเป็นมีด ค่อนข้างจะดูไทยๆหน่อยนะครับ คือตก้นจะบานๆนะบานออกแบบนี้ นะครับ แล้วก็บางแต่ว่าบานตรงบริเวณท้ายมนๆ ซึ่งจับแล้วจะรู้สึกว่ามีดสามารถจะโชกไปด้านหลังนะครับ เราใช้สับแบบนี้หรือว่าจะใช้งานแบบเหลากดด้านบนสันแบบนี้ก็ได้ เป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ ท้ายมีดก็เกลี้ยงๆ คราวนี้เราลองวัดเลยเดี๋ยวลองมาชั่งน้ำหนักดู บริเวณกาดจนถึงส้นอยู่ที่ 12 เซนติเมตรนะครับ 4.7 นิ้ว 4.6 4.7 นิ้วนะครับ ใบมีดเลยวัดชนกาดตรงนี้เลยนะครับผม จากโคนจนถึงปลายใบเลยอยู่ที่ 13.5 เซนติเมตร ประมาณ 5.3 นิ้วนะครับ Overall ทั้งหมดเลยตั้งแต่ท้ายจนถึงปลายเลย อยู่ที่ 10 นิ้วนะครับ 25.5 เซนติเมตร เป็นขนาดที่ค่อนข้างยาวนะครับใบ 5 นิ้วกว่าเลย น้ำหนักมีดนะครับ เฉพาะตัวมีดอย่างเดียว ตัวมีดอย่างเดียวอยู่ที่ 164 กรัม รวมปลอกเข้าไปด้วยนะครับ ผมไม่ชั่งปลอกอย่างเดียวเนาะเพราะว่า พกมีดมันก็ต้องทั้งมีดทั้งปลอกเนาะครับ รวมกัน 242 กรัมนะครับ 242 มีดเปล่าๆหนัก 162 16 164 นะครับ ถือว่าเป็นมีดน้ำหนักค่อนข้างเบานะ ถ้าเทียบกับขนาดที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ยาว ซึ่ง ผมคิดว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยออกแบบมาเป็น hunting นะครับ มีดสำหรับ นายพรานก็คือเป็น belt knife นะครับ อาจจะเป็น bushcraft survival ก็ได้ แต่โดยทรงแล้วก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ เป็นมีดยังชีพ ซึ่งใช้โลหะ alloy steel ที่ top สุดเลยนะครับ คือ อยู่ตรงกลางสอดแทรกไว้ตรงกลางนะครับ ก็ทำให้มีดมันจะมีความพิเศษก็คือลวดลายที่เกิดขึ้น ประสิทธิภาพที่ได้จากโลหะนะครับ เพราะว่าจะมีการอบชุบควบคุมอุณหภูมิด้วยเตาไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ขั้นตอนการผลิตอะไรรายละเอียดพวกนี้ผมไม่ทราบนะครับว่าเขาทำอะไรยังไงบ้าง แต่ทราบมาแค่ว่าแกนตรงกลางหรือ core มันจะเป็น Apex Ultra ส่วนตัว Clad หรือว่าตัวประกบด้านนอกเนี่ยจะเป็น stainless steel นะครับ SUS 420J2 นะครับ ทนการกัดกร่อนมาก แล้วก็มีความยืดหยุ่นเป็นสปริงมากขึ้นด้วยนะครับ นี่ก็เป็นมีดจากแบรนด์ Vijin นะครับ ช่าง Vijin ช่างดอมนะครับ ยืมมาจากช่องมีดและขวานนะครับ พี่เขาก็ เอื้อเฟื้อให้ยืมเพราะพี่เขาเป็นเจ้าของมีดเล่มนี้ แล้วก็ อย่าลืมติดตามพี่เขาด้วยนะครับ กดเข้าไปในช่องพี่เขาก็รีวิวมีดเหมือนกัน แต่พี่เขาจะรีวิวออกเน้นการใช้งานคือทดสอบฟันตัดให้ดูเลยนะครับ เกือบทุกรุ่นทุกเล่มที่พี่เขามี แล้วพี่เขาก็ แนะนำข้อมูลนะครับรีวิวในแบบฉบับของพี่เขา ส่วนช่องผมเนี่ยก็จะรีวิวออกแนวแบบ table review คือแกะแล้วก็แนะนำการดีไซน์มากกว่าจะเป็นการทดลองใช้งานจริงๆนะครับ ก็รีวิวคนละ feel กันนะครับ แต่ก็เป็นช่องที่น่าติดตามมากช่องหนึ่งด้วยนะครับ ก็ลองติดตามช่องมีดและขวานไว้ด้วยก็ได้ และขอบคุณมากที่เข้ามาดูช่อง Hebi Raiden นะครับ ขอบคุณช่องมีดและขวานที่เอื้อเฟื้อสนับสนุนเรื่อยมา ให้มีรีวิวให้เพื่อนๆเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลที่เน้นไปทางการออกแบบมากกว่าการใช้งานนะครับ แล้วเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ดูรีวิวย้อนหลังใน playlist Sharp ได้เลย บ๊ายบายนะครับ Hebi Raiden out ซองดึงง่ายนะครับ หลวมนิด ๆ โยกหน่อย แต่ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเน้นชักเร็ว บ๊ายบายครับ